องค์พระพุทธรูปปางนาคปรกสร้างจาก AI องค์สีขาวเคลือบเงา สูงขนาด 12 เซนติเมตร พร้อมสำหรับบูชาหรือเป็นของขวัญในศิลปะสมัยใหม่ เริ่มด้วยการสร้างองค์ประกอบพื้นฐานจาก AI Generate หลังจากเจนเสร็จเรียบร้อย สังเกตได้เลยว่าพระพักตร์หรือว่าเกล็ดพญานาคจะยังไม่สวยงาม เลยต้องนำมาเก็บรายละเอียดวาดลวดลายต่อในโปรแกรม 3 มิติ และนำไฟล์ที่ได้หลังการแก้ไขมาพิมพ์ต่อในเครื่องพิมพ์เรซิน 3 มิติ โดยใช้เวลาถึง 7 ชั่วโมง และหลังจากพิมพ์เสร็จเรียบร้อย ก็ทำการแกะ support ผ่านการล้างและการอบแห้ง รวมถึงการขัดเพื่อให้พร้อมสำหรับลงสีขาวด้านที่เราต้องการ และจบด้วยการเคลือบเงา เพื่อให้สีได้อยู่คงทน ศรัทธาที่ผสมเทคโนโลยีพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าเพื่อไปบูชาต่อ หากท่านไหนคิดว่าองค์แบบนี้ควรเป็นสีอะไร หรืออยากได้พระพุทธรูปปางนาคปก